ก็ วนน้ำ ในตัวเครื่อง ครับก็มาติดตาม ช่องของเราได้เลย มาติดตาม ทุกจุดทุกขั้นตอน ที่เราประกอบ
ไปพบกับ
ระบบเข้า
เห็นไหม
ที่เข้าทางไปเรียบร้อยยังเหลือแต่
กำลังใจยังดีอยู่
ฝาครอบ
กำลังใจ
วาล์ว
มาก
จะได้ทำการเปลี่ยน
ความเป็นทหารนะคะ
ยาง liner ฝาครอบวาล์วใหม่หรือยาง
แล้วก็ญาติ
ประเก็น
ของจ่าสิบ
ฝาครอบวาล์ว
ธานีพาหานะคะ
เพราะว่า
ที่ท่านได้รับบาดเจ็บ
ยาง liner ตัวนี้หรือยางประเก็นตัวนี้
จ่าสิบเอกธานีค่ะชื่อว่าคุณตรีสุคนนะคะคุณตรีสุคน
ชำรุด จะได้ทำการถอดเปลี่ยน
ข่าวช่วงเวลา
ใหม่
10:30เลย
ก็รอประกอบ ตัวฝาครอบ
กับพี่
วาล์วก่อน
เหตุการณ์ที่ชายแดน
จะได้ทำการอัปเดต